สวัสดีครับ ผมนาย Sippawit นิมุสานะครับ ชื่อเล่นชื่อกายนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 รหัส 5505758 ครับ คณะบริหารธุรกิจ ระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเสนอ ที่ทำงานสหกิจของผมนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของโครงงานของผมนั่นเองนะครับ ครับ ในส่วนที่ผมทำนะครับ จะเป็นส่วนของ Pic Post Mthai นะครับ ซึ่ง บริษัทโมโนเทคโนโลยี มีหลายส่วนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมโนฟิล์มโมโน 29 ที่เป็นช่องทีวีครับ ครับ ส่วนผมทำก็เป็นส่วนที่ดึง traffic ของ Mthai ได้ดีครับ เพราะเป็นส่วนรูปภาพที่แบบให้สมาชิกสามารถลง อะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับอะไรแปลกๆนะครับ ครับส่วนผมก็ วันๆก็ประมาณโพสต์รูปที่น่าสนใจ จาก สิ่งแปลกใหม่หรือว่าเทรนตอนนั้นนะครับ จากสื่อไทยและสื่อนอกนะครับ ส่วนมากครับคนก็ชอบอะไรแปลกๆ แล้วก็ยังมี การแชร์ การ คุมเพจ อะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้ผม สามารถ ทำเพจและ website ขึ้นมาเองได้นะครับ โดยได้ประสบการณ์จากการเขียน content เว็บส่วนอื่นนะครับ จาก Mthai Talk Food Mthai แล้วก็ Mthai Video นะครับ ซึ่งทุกส่วน ก็ทำกันหมดนะครับ ก็ ซึ่งมีประสบการณ์ ทำให้มีประสบการณ์ในการเขียน ที่ทำให้ Google ชอบ SEO ไม่ว่าจะเป็นการใช้รูป ตัวหนาตัวเอียง H1 H2 หรือว่า H3 นะครับ ครับ การทำลิงก์ เข้าลิงก์ออก ลิงก์ภายในเว็บ การ เขียน Meta Tag การ แท็กใช้เมนูแท็กรูปนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดล้วนสำคัญทั้งหมดนะครับ ครับ แล้วก็ มี ผลงานที่โดดเด่นของผมนะครับ คือ ใน Pic Post ลง ยูบิน ที่มีการแชร์มากนะครับ ซึ่งทำให้ได้ยอด Unique IP เป็นแสนต่อวันนะครับ ซึ่งเป็นอันดับ 2 ของ Pic Post ของปีนี้ครับ แล้วก็ เป็นยอดอันดับ 1 ของ Mthai ครับ แล้วก็ ทำให้ผม มีประสบการณ์ มากขึ้นทางด้านนี้ ครับ ส่วน โปรเจกต์ของผมนะครับ เป็น web blog นะครับ เมนูอาหารคลีน ขนมคลีนเพื่อสุขภาพนะครับ easytofitbody ซึ่งเป็นบล็อกที่ผมทำมาเองนะครับ คือ ผมชอบทำอาหาร แล้วก็ ลองทำดู ก็โอเคครับ มี ยอดขึ้นมาจากกระแสพันทิป ขึ้นมา 700 คนถูกใจในเพจต่อวันหนึ่งครับ 1-2 วัน ครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ กับ โซเชียลมีเดีย ในการ สร้าง ประสิทธิภาพให้แก่เว็บเรานะครับ เช่น Google Analytics Google Keyword Planner Google Master Tool ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนสำคัญต่อการวิเคราะห์ ใช้ในการ ทำแท็ก สร้างคำ keyword ครับ เว็บของผมนะครับใช้ WordPress ในการทำนะครับ org ครับ โดยการจดโดเมน host จริงนะครับ แล้วก็โยนลง FileZilla แล้วก็อัพขึ้น host ก็ใช้การปรับแต่งของ WordPress นะครับ และปลั๊กอินต่างๆ ซึ่งปลั๊กอินสำคัญมากนะครับ ในการทำ SEO ซึ่งจะมีปลั๊กอินที่ช่วยในการ ทำ stat แล้วก็ การ เขียนบทความอะไรพวกนี้นะครับ สามารถทำให้ขึ้นติดได้อย่างดีเลยครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว ฝากติดตามเว็บ ผมได้ ในวัน present นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ